ตึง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 สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว มะม่วง แก้มชมพู นี่นะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันมี ความเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนความหวานมากน้อยแค่ไหน นี่นะครับมะม่วงแก้มชมพู อันนี้ลูกนี้สุกแล้ว สุกแล้วครับ ส่วนอีกสองสามลูกก็ยังไม่สุกน่าจะประมาณวันจันทร์ถึงจะสุก แล้วก็จะลองปอกกิน สักลูกหนึ่ง ผมตั้งเองนะครับชื่อมะม่วงแก้มชมพู ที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  ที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 ปอกเปลือก จาน หนูเขาสั่งให้ทำ อันนี้มะม่วงอันนี้สุกวันนี้เก็บจากต้นเลย ลูกนี้ ปอกแล้ว เนื้อ สีเหลือง ลูกนี้น่าจะประมาณ สองขีด ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยว ภรรยามาวันจันทร์ก็จะปอกให้ภรรยากินสักสองลูก กินมากไม่ดีเขาอ้วน เป็นผู้ชายต้อง หัดปอกผลไม้ให้เป็นด้วยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง รีวิวน้องตารีวิวรีวิว
รีวิวอีกแล้วรีวิว
รีวิวรีวิวอยู่นะ อย่าหลุดนะ ชิบ
เสียดายปลาดุกเนี่ย
นี่ ทำไมอ่ะปลาดุกเป็นไรชยอเขาเมื่อวานเห็นชยอเขาเอาปลาไปเยอะๆเลย
เราก็เอามาเหมือนกันครับ
ไม่มีตู้ใส่
ผมจะมา
ต้องทำแดดเดียวไว้ ลูกนี้ วันนี้ทำอะไรกิน ตะ
ครับ
อ่อมเหรอ นี่เจ้าฮ้อน ทำอะไรกินวันนี้
วันนี้เกี่ยวฮ้อนครับ
หารกันเปล่า เปลือก เปลือกบางมาก กินไหมบึ้ง
ไม่ อิ่ม
ปอกแค่ลูกเดียวพอ
มา มา มาไหนอ่ะ
ได้แล้ว ขอล้างมือก่อน ปาดโถ
ใครมันจะเร็วเท่าสื่อสาร ไอ้โน้ตโทรมาตอนกินอยู่
ใช่
เนี่ย
อันนี้ครับมีปลาครับวันนี้ปลาแดดเดียวครับ น้องเขาทำตากเมื่อวาน ปลาผู้ผูง ปลาแดดเดียว นี่ครับปอกเสร็จละเรียบร้อย
ใครจะเร็วเท่าจ่าตะ
ใช่ไหม
แค่นี้ก็เป็นปลาแดด
จะลองชิมดูว่ามันเปรี้ยวหรือมันหวาน
มาน้ำไหลแล้วใช่ไหม
ใช้แล้วใช้แล้วพักได้
ถ้าจะซักชุดเองด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้นั่น
อืมหวานมาก
ซักโทรศัพท์โทรศัพท์
กินมะตะ
กินเลยครับผมรอกินข้าวเหนียวมะม่วง
มีไหนข้าวเหนียวซื้อมายัง
ไม่ได้ซื้อโทรคิดเล่นไปตองอยู่ลูกมะม่วงหล่นป้า
ปึ๊บ
นึกถึงวิชัด กำลังจะโทรวิชัดเลี้ยวมาบอกบอกครึ่งเลิกโทรเลย
อ๋อ มะม่วงสุกมีเหรอ
ม่วงม่วงสุกครับพอมีครับที่เราสอยมามันก่อน ผมสอยมาชุดหนึ่งแล้ว
หอมหวานอร่อยครับ คุณภรรยารีบมาไม่งั้นอดนะ เข้าใจไหม
ขอใช้ใช้ อีกนิดนึงนะครับรอแป๊บนึงจะเอาไปทิ้ง
โอเคครับรีวิวจบแค่นี้สวัสดีครับ